เอาละครับชายใหญ่ตามมาแล้วฮะ ชายใหญ่ตามมาแล้วครับ ชายใหญ่ กัดหูครับตอนนี้ หยุมหัวด้วยตอนนี้ฮะเอา หญิงเล็กไม่ทนครับตอนนี้ฮะ นี่แน่ เอาแล้วครับเอาแล้วฮะ เอาแล้วครับ เอาแล้วฮะหญิงใหญ่ไม่ใช่ หญิงเล็กไม่ทนครับวิ่งไปฟ้องแม่นะฮะ หนึ่งรอบแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เอาหญิงเล็กเอาส้นเข้าไปแล้วครับ เตะทางปาก ชายใหญ่ไปแล้วเอาชายใหญ่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ฮะ โอ้ได้ทีฮะ โอ้โห หญิงเล็กเดินไปฟ้องแม่ครับแม่กำลังจะแยกครับ เอา แม่มาขวางไว้ครับบอกว่าแยกกันแยกกัน แยกกันลูกเอ้ยอย่าตีกัน ดึงชายใหญ่ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เป็นไงบ้างหญิงเล็กโดนแกล้งโอเคไหม เล็กโอเคไหม เห็นไหมแม่มาแยกแล้วครับตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อ แม่ไม่รีรอครับเห็นลูกตีกัน ชายใหญ่มาขอโทษนะขอโทษนะครับขอโทษหญิงเล็กนะยันแรงไปหน่อยนะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ยเกือบนะครับหญิงเล็กเกือบแล้วนะครับถ้าไม่มีแม่มาแยกอ่ะเก็บไปแล้วเนี่ย เอาแล้วครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาโดนส้นหญิงเล็กไปแล้วครับตอนนี้เอาอีกรอบครับตอนนี้เอาอีกรอบครับสงครามไม่จบครับแม่เผลอนะฮะตอนนี้ แม่เผลอฮะตอนนี้ ถ้าแม่เผลอก็อย่างนี้นะฮะเอาแม่ว่าเป็นกรรมการลูกเอ้ยห้ามไม่ฟังก็ เล่นกันต่อลูก เอาละครับตอนนี้ จามจุรีไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ เด็กไม่ยอมฟังฮะ ตอนนี้ ดันน้องเข้าไปในกองมูลแม่แล้วนะฮะ นี่แน่ ชนช้างชนช้าง นี่แน่ไล่กันเลย เอาไงต่อครับทีนี้ ตอนนี้ก็ หญิงเล็กเดินเข้าไปหาแล้วครับไล่สิไล่สิ วิ่งไล่ฉันเลย กำลังไปยั่วชายใหญ่ครับ น้องติดตามแล้วค่ะคุณวรดาครับผมคุณวรดาสวัสดีครับผม มาจัดอีกหนึ่งรอบมา เล็ก ชายใหญ่ อารมณ์ค้างนะครับ มานี่มาเป็นไงบ้าง มาสัมภาษณ์หน่อยมา สัมภาษณ์หญิงเล็กก่อน หญิงเล็กเป็นไง ชายใหญ่เอาไงต่อ เอาไงต่อ ชายใหญ่ก็โดนเอ็ดไปแล้วนะครับ โดนเอ็ดไปแล้ว น้องชอบถ่ายรูปกับลูกช้างค่ะมาถ่ายได้นะ ชายใหญ่ก็ชอบถ่ายรูปกับ แม่แม่ผู้มาเยือนนะครับ เคยทะเลาะกันไหมคะ อ๋อเขาเล่นกันเรื่อยนะครับ คู่นี้เขาเล่นกันเรื่อยนะครับ เขาชอบเล่นกัน สนุกสนุกนะฮะ นี่มา ชายใหญ่มา มานี่มา ชายใหญ่มาชายใหญ่มา เอาละครับแย่งนมกันแล้วครับแย่งนมกันแล้ว แย่งนมกันแล้ว เอาแย่งนมกันแล้วแย่งนมกันแล้วแย่งนมกันแล้วฮะ ข้าใครอย่าแตะเต้าข้าใครอย่าแตะ แย่งนมกันละแย่งนมกันละ เอาละครับหญิงเล็กชาย แย่งนมกันแล้วฮะโอ้โหโอ้โห หญิงเล็กไม่ยอมครับโอ้โห ชอบเต้าเดียวกันด้วยนมนะ ชอบนมเต้าเดียวกันนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อ นะครับ แย่งนมกันครับแย่งเต้านมกันครับ โอ้โหหญิงเล็กร้องดังลั่นเลยเมื่อกี้ ไม่ยอมนะครับเมื่อกี้จะเอาเต้านี้ให้ได้แต่พี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันฮะ สุดท้ายหญิงเล็กโวยวาย โวยวายดังลั่นเลยบอกว่าฉันก็จะกินเต้านี้นะ จริงๆนมมีสองเต้านะฮะ แต่ไม่ยอมนะฮะเมื่อกี้ สุดท้ายหญิงเล็กก็ต้องยอมนะครับ ทักทายคนราเต้าแฝดคุณเทพินสวัสดีครับ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับแย่งเต้านมกันเมื่อกี้ ขนาดมีสองเต้ายังชอบเต้าเดียวกัน นมเขามีสองเต้า ก็มีช้างสองเชือกข้างละเต้าก็ได้ แต่จะเอาเต้าเดียวกัน จะเอาเต้าเดียวกันนะครับ
แล้วจะให้ยังไงอ่ะ
เขาไปให้ข้างในฮะ
ให้ข้างในอะครับ
โวยวายดังลั่นเลยครับเมื่อกี้ โอ้กว่าจะลงตัวนะ กว่าจะลงตัว กว่าจะลงตัวอ่ะตอนนี้ชายใหญ่เอาไงต่อครับ หาทางแกล้งน้องต่อไปครับตอนนี้ชายใหญ่ หาทางแกล้งน้องต่อไป แต่หญิงเล็กก็ใช่ย่อยครับร้องดังลั่นมาก ร้องดังลั่นเลยเมื่อกี้ฮะ โอ้ มาสัมภาษณ์หน่อยไหม มานี่มา สัมภาษณ์หน่อยมีความรู้สึกอย่างไรทะเลาะกับน้องเมื่อกี้ มาเร็ว มาสัมภาษณ์หน่อยชายใหญ่มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับอาจารย์ขาววังช้างอีกครั้ง ขวัญหลงครับหลังจากงาน คชสารสยุมพรแต่งงานน้องแฝดลูกพังจำจุรี ชายใหญ่ชายเล็ก เรามีของที่ระลึกเหลืออยู่จำนวนจำกัด ซึ่งวันนั้นเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราหักค่าใช้จ่ายแล้วเป็นกองทุนนมน้อง นี่แม่เล็กหมอพลอยฝากมา เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆน่ารัก เราจัดทำพิเศษและก็นี่ พิเศษจากหมอออม ไม่บอกท่านต้องมาดูเอง เรามีเพียง 99 ตัว ตัวนี้ท่านร่วมซื้อนมน้อง 500 บาท เราจะมอบตุ๊กตาน้องช้าง 1 ตัว และนี่ตัวใหญ่ มีจำนวนจำกัด นี่คุณร่มทองทรายหรือแม่เล็กเนี่ยตกแต่งกันจ้าบเลย เป็นเอกลักษณ์นะนี่ วัตถุอันเป็นมงคล ยังไม่ขยายสรรพคุณ
ครับ
ตัวละ 999 บาท ผ่านเพจมาได้เลยนะครับ และอีกเรื่องครับอยากจะแนะนำท่านผู้ชม ทำไมหมู่บ้านช้างหรือพ่อแม่น้องแฝดเราเลี้ยงขนมปังมาทำความเข้าใจนิดนึง ขนมปังเนี่ยสั่งผลิตจากโรงงานพิเศษรสครีมรสเนย และรสน้ำตาล และก็เน้นว่าเป็นแป้งสาลีอย่างดีเดิมเนี่ยเราแบ่งอาหารเป็น2ประเภทนะครับก็คือ อาหารหยาบอาหารข้นอาหารหยาบก็คือพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลที่เรามาขายกัน แต่ส่วนเนี้ยอยู่ในเครือข่ายของอาหารข้น ก็คือแป้งกินเข้าไปแล้วก็ละลายในท้องเราจะเพิ่มคาร์โบไฮเดรตให้กับน้องช้างเพราะตอนนี้ ช้างที่วังช้างอยุธยาเรามีเยอะนะครับแล้วก็อยากจะบำรุงแม่จามจุรีแล้วก็แม่ลูกอ่อนก็มี กาลเกตแล้วก็น้ำผึ้ง แล้วเรามีช้างป่วยอยู่งั้นหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะมาหมู่บ้านช้างหรือมาวังช้างทำไมนำขนมปังที่มีไขมันเนยอะไรต่างๆอันนี้สั่งผลิตพิเศษมีคาร์โบไฮเดรตสำหรับน้องช้างกินแล้วก็ย่อยสลายแล้วก็เพิ่มวิตามินทำให้น้องช้างมีผิวพรรณที่ดีนะครับ ฝากติดตามนะครับหรือท่านฝาก ซื้อได้ผ่านช่อง มานาสตอรี่กับกล่อง Channel นะครับท่านสามารถโอนเงินเข้าบัญชีช่องแล้วเดี๋ยวทางช่องจะจัดซื้อสำหรับตุ๊กตาเราก็บริการจัดส่งครับ